Football History คลิปนี้ขอเสนอ ไตโว อโวนิยี่ ตอนเด็กเคยเกือบจะเลือกเป็นหมอ อดีตเด็กปั้นลิเวอร์พูลที่ไม่เคยลงสนามเลยสักนัด ร่างกายกำยำ ตัวใหญ่บึกบึน แข็งแกร่งแต่มีความเร็ว พักบอลพิงบอลดี มีเทคนิคการเลี้ยงบอล หาพื้นที่เข้าทำได้อย่างเฉียบขาด คนที่มีจิตใจแข็งแกร่ง ไม่ได้รับใบอนุญาตการทำงานที่อังกฤษ ถูกปล่อยยืมตัวไปมากกว่า 6 สโมสร จนวันนี้เขากลับมาสร้างชื่อบนศึกพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง ไตโว ไมเคิล อโวนิยี่ เกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 1997 ที่เมืองอิลอริน ในรัฐควารา ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของไนจีเรีย รัฐนี้มีประชากรมากกว่า 3 ล้านคน และมีเชื้อสายโยรูบาครับ ซึ่งโยรูบาเป็นชาติพันธุ์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศ พบได้ส่วนใหญ่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศไนจีเรีย ครอบครัวของเขามีฐานะชนชั้นกลางไปจนถึงล่าง มีความยากลำบากมากๆ โดยคุณพ่อเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งได้รับค่าจ้างน้อยมากๆ ในบรรดาหน่วยงานของประเทศ เขามีพี่น้องรวมกัน 6 คนในครอบครัวครับ ตัวของไตโวเกิดมาในฐานะฝาแฝดของบ้าน ซึ่งฝาแฝดของเขาเป็นผู้หญิงที่เกิดมาพร้อมกัน ทำให้เป็นเพื่อนเล่นที่ดีที่สุด และสนิทกันมากที่สุดในบรรดาพี่น้อง ชีวิตของไตโวเขาเริ่มชอบฟุตบอลเพราะคุณแม่ครับ คุณแม่ซื้อลูกบอลที่ตลาดมาให้เขาเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด และมันเป็นต้นกำเนิดของโชคชะตาในวงการฟุตบอลของไตโว เขามีลูกฟุตบอลเป็นของตัวเอง เล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆข้างถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นในเมือง และจุดเริ่มต้นจากลูกฟุตบอลนี้ครับ มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาติดการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมาก ติดจนไม่สามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้ในวัยเด็ก จนบรรดาผู้ปกครองของเพื่อนที่มาเล่นฟุตบอลด้วย แนะนำให้เขาควรจะเล่นฟุตบอลให้พอดีและไม่มากเกินไป แต่ทางคุณแม่ของไตโวยังยืนยันที่จะให้เขาเล่นมันต่อไปครับ และสุดท้ายก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันคุ้มค่า เมื่อในปี 2009 การมาเยือนรัฐควาราของโชเซ่ มูรินโญ่ เขาไปเยี่ยมชมควาราฟุตบอลอะคาเดมี่ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนฟุตบอลระดับรากหญ้าที่ไตโวเข้าร่วม เพื่อเริ่มต้นในเส้นทางอาชีพฟุตบอลของเขา มูรินโญ่มองว่าเขาเป็นเด็กที่ทรงดี หลังจากนั้นไตโวกลายเป็นเด็กที่ได้รับการจับตามองครับ พรสวรรค์ของเขามันไปเข้าตาอะคาเดมี่ที่ใหญ่ขึ้นอย่าง Imperial Soccer Academy เขาย้ายมาอยู่กับที่นี่ตอนเข้าอายุ 13 ปี ในช่วงแรกมันไม่ง่ายเลยครับ เพราะเขาไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อรองเท้า แม้กระทั่งเงินที่ใช้หากินไปวันๆ เขาใช้รองเท้าของเพื่อนที่ทิ้งไว้ ซ่อมมันด้วยตัวเองจากความสึกหรอ เพราะไม่อยากขอเงินพ่อแม่มากนัก ผมไปหารองเท้าที่เพื่อนร่วมทีมทิ้งไว้ และมันมีอยู่คู่หนึ่งที่มีโลโก้ไนกี้ ผมเอาส่วนที่มันขาดออก แล้วเย็บมันด้วยรองเท้าธรรมดาเข้าไปแทน ทุกคนต่างประหลาดใจที่ผมสร้างรองเท้าจากขาดๆให้ดีขึ้นได้ ด้วยความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเองของไตโวทำให้เขาพยายามอย่างหนัก และตั้งใจทำความฝันของตัวเองไปให้ถึงที่สุด หลังจากนั้นผ่านมาไม่นาน ทาง Imperial Soccer Academy ต้องการให้เขาพัฒนาตัวเอง มุ่งเน้นไปที่ฟุตบอลมากขึ้น จึงได้สนับสนุนการศึกษาความเป็นอยู่ต่างๆ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ไตโวเริ่มให้ความสำคัญกับฟุตบอลอย่างจริงจังครับ เขาเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเข้าลงยิมอย่างหนักเพื่อสภาพร่างกายที่ดี จนได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตตอนนั้น เขาถูกเรียกตัวมาเข้าร่วมการแข่งขันโคคาโคล่าครับซึ่งเป็นรายการที่โด่งดังที่สุดสำหรับนักเตะเยาวชนที่ต้องการเติบโตในเส้นทางอาชีพจากรายการนั้นเขากลายเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดทั้งคว้ารางวัลดาวซัลโวและผู้เล่นยอดเยี่ยมของรายการจนติดทีมชาติไนจีเรียชุด U15 ข้ามไปเล่นชุด U17 ในรายการแอฟริกันเนชั่นคัพที่โมร็อกโกเป็นเจ้าภาพในปี 2013 แม้ว่าเขาจะทำผลงานได้ดีในรายการโคคาโคล่าครับแต่ในรายการแอฟริกันเนชั่นคัพนี้เขาเป็นได้เพียงแค่ตัวสำรองของไอแซคซักเซสและเคเรชีอิเฮนาโชครับไตโวได้แต่รอคอยโอกาสอยู่บนม้านั่งสำรองเพียงเท่านั้นและโชคชะตามันก็นำพาโอกาสครั้งแรกของเขามาให้หลังจากจบทัวร์นาเมนต์นั้นก็เริ่มเข้าสู่ฟุตบอลโลกชุด U17 ซึ่งทางไตโวไม่ได้มีชื่อติดทีมมาด้วยในตอนแรกแต่ความโชคดีของเขามันเกิดขึ้นเพราะกองหน้าคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บทำให้ทางไตโวถูกเรียกมาเป็น1ใน 24 ผู้เล่นของทีมและทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกชุด U17 ก็ได้เปิดฉากขึ้นเขากลับเป็นตัวสำรองของ2กองหน้าคู่เดิมอย่างไอแซคซักเซสและอิเฮนาโชเหมือนเดิมจนอาการบาดเจ็บเล่นงานของไอแซคซักเซสในรอบแบ่งกลุ่มไตโวจึงได้โอกาสลงสนามยืนคู่กับอิเฮนาโชในนัดที่เหลือเขาจบทัวร์นาเมนต์ด้วยการยิงไป 9 ประตูพาทีมชาติไนจีเรียคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก U17 ด้วยการถล่มเม็กซิโก 3-0 ในฐานะตัวสำรองที่ไม่มีใครคาดหวังและไม่ได้เริ่มการแข่งขันตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำแต่แล้วหลังจบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกนี้ครับทางซักเซสกับอิเฮนาโชกลายเป็นนักเตะที่ได้ย้ายไปค้าแข่งกับทีมดังในยุโรปช่วงตลาดหน้าหนาวปี 2014 โดยซักเซสย้ายไปอยู่กับอูดิเนเซ่ส่วนทางอิเฮนาโชย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทางด้านไตโวกลับไม่ได้รับการติดต่อใดๆและเหมือนว่าโลกจะลืมเขาไปในทันทีครับเขายอมรับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดมากทั้งตัวเองรวมไปถึงครอบครัวแม้กระทั่งในอีก1ปี2ปีต่อมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและช่วงเวลานั้นเขากำลังจะเข้ารับการศึกษามหาวิทยาลัยไตโวเคยถูกคุณพ่อขอให้เข้าเรียนวิชาในศาสตร์ของแพทย์เพื่อที่จะเป็นหมอแต่ทางไตโววางแผนอนาคตของตัวเองเอาไว้แล้วว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพหลังจากนั้นทั้งคู่ได้เปิดอกคุยกันครับแม้ว่าตอนนั้นจะอยู่ในช่วงจบมัธยมและเรื่องฟุตบอลก็อยู่ในช่วงพัฒนาแบบที่กำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเขานำเงินที่คุณพ่อให้เพื่อเข้าสอบมหาลัยไปลงทะเบียนสถาบันสอนฟุตบอลแทนเขาดำเนินชีวิตและอยู่ในเส้นทางของฟุตบอลต่อไปจนเข้าสู่มีนาคม 2015 ไตโวมีชื่อลงเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพชุด U20 ของทีมชาติไนจีเรียทั้งยังช่วยให้ไนจีเรียผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่นิวซีแลนด์เป็นเจ้าภาพในปีเดียวกันนั้นและสุดท้ายโอนายี่ก็ฉลองวันเกิดอายุครบ 18 ปีของเขาได้อย่างสวยงามครับเมื่อลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามาและต้องการนำตัวเขาไปร่วมทีมอย่างมากเขาตัดสินใจเลือกลิเวอร์พูลทันทีครับปิดดีลกันที่ค่าตัว 400,000 ปอนด์แต่ความฝันของเขาในถิ่นแอนฟิลด์มันกลับไม่เป็นแบบที่เขาคาดหวังเอาไว้ครับแม้ว่าเขาจะเซ็นสัญญากับที่นี่แล้วแต่ใบอนุญาตทำงานกลับถูกปฏิเสธครับทำให้เขาไม่มีสิทธิ์ลงเล่นในสหราชอาณาจักรเพราะด้วยกฎหมายที่ระบุเอาไว้ นักเตะที่ไม่ใช่สัญชาติในยุโรปจะมีสิทธิ์ได้รับใบอนุญาตทำงานในอังกฤษได้ ก็ต่อเมื่อพวกเขาลงเล่นให้ทีมชาติเป็นประจำ ซึ่งทางไตโวไม่ได้ลงเล่นทีมชาติมากนัก ทั้งยังเล่นอยู่ในลีกรองของประเทศไนจีเรียทำให้เขาไม่มีสิทธิ์ทำงานและลงเล่นให้ลิเวอร์พูลชุดใหญ่ครับ 6 ปีในถิ่นแอนฟิลด์เขาถูกปล่อยยืมตัวตลอดไล่ตั้งแต่แฟรงก์เฟิร์ตในลีกเยอรมัน ไนเมเกนลีกเนเธอร์แลนด์ เกนและแซงมุดคอนในลีกเบลเยียม กลับมาที่เยอรมันอีกครั้งกับไมนซ์และยูนิโอนเบอร์ลิน โดยเฉพาะที่ยูนิโอนเบอร์ลิน ที่นี่เขาสร้างชื่อของตัวเองบนลีกบุนเดสลีกาได้สำเร็จครับ เพราะทางยูนิโอนเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากลีก 2 ทำให้เขาเล่นฟุตบอลได้แบบไร้ความกดดัน และทางสโมสรก็พร้อมให้เขาเป็นตัวหลักของทีม ไตโวเล่นได้อย่างอิสระในเกมรุก เขาเริ่มแสดงศักยภาพออกมาได้มากขึ้นตามลำดับ แม้จะยิงได้แค่ 5 ประตูจาก 21 นัดทุกรายการในปีแรก แต่นั่นก็เพียงพอครับ ที่ทางยูนิโอนถึงขั้นยอมควักกระเป๋า จ่ายเงิน 6.5 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเขามาร่วมทีมจากลิเวอร์พูล นั่นทำให้ไตโวสิ้นสุดการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่เคยลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เลยแม้แต่นัดเดียว การย้ายไปยูนิโอนเบอร์ลินแบบถาวรในครั้งนี้ มันกลายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาครับ เขาระเบิดฟอร์มสุดยอดในซีซั่น 2021-2022 โดยยิงไป 20 ประตูจาก 43 นัดทุกรายการ พายูนิโอนจบอันดับ 5 คว้าสิทธิ์ไปเล่นยูโรปาลีกในปีถัดมา ซึ่งถือเป็นความสำเร็จอย่างมากสำหรับสโมสรของพวกเขา ส่วนตัวของไตโว เขาก็แจ้งเกิดที่อำเภอ กลายเป็นกองหน้าตัวท็อปในลีกบุนเดสลีกาทันที และหลายสื่อมองว่าถ้าเขาอยู่ต่ออีกสักปี เขาน่าจะได้มีโอกาสย้ายไปทีมใหญ่ๆแน่ แต่ทางไตโวเลือกเส้นทางที่ต่างออกไปครับ ในช่วงเวลาที่อยู่กับยูนิโอนเบอร์ลินในบุนเดสลีกาเขาเผยว่ามีความฝันที่จะกลับไปเล่นให้ลิเวอร์พูลอีกครั้ง เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการมาเสมอ เขาอยากสานฝันให้กลายเป็นจริงสักครั้งในการกลับไปที่นั่น แต่ความเป็นจริงมันคงต้องใช้เวลาในการไต่เต้า และมากที่สุดก็คงเป็นการกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก่อน หลังจบซีซั่นนั้นเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์ 2022 เขาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ซึ่งเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ด้วยค่าตัว 17 ล้านปอนด์พร้อมสัญญายาว 5 ปีด้วยกัน เขาได้บิวประตูแรกในพรีเมียร์ลีกด้วยการยิงประตูชัย พาทีมชนะเวสต์แฮม ทั้งยังเป็นประตูแรกของเจ้าป่าในรอบหลายปีบนลีกสูงสุด จนถึงเกมที่ต้องดวลกับทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูล ฟอเรสต์สู้อย่างเต็มที่ในฐานะบ๊วยของตารางเวลานั้น สุดท้ายเป็นทางไตโว อโวนิยี่ครับ ที่สามารถยิงประตูชัย พาเจ้าป่าเอาชนะลิเวอร์พูลทีมเก่าของเขาไปได้ 1-0 สุดท้ายจบซีซั่นแรกกับฟอเรสต์ด้วยผลงาน 11 ประตูจาก 30 นัดทุกรายการ เข้าสู่ซีซั่นนี้ 2023-2024 เป็นปีที่ 2 ของเขากับเจ้าป่า ไตโวก็ยังเป็นความหวังในแนวรุกของทีมครับ 16 นัด 6 ประตู 2 แอสซิสต์ทั้งมีสถิติที่น่าเหลือเชื่อครับ เขามีส่วนร่วมกับการทำประตูของทีม 9 นัดติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือแอสซิสต์เป็นรองเพียงแค่โมเมดซาลาห์ที่มีส่วนร่วมกับทีม 13 เกมติดต่อกันในช่วงเวลาหนึ่ง ปัจจุบันในวัย 26 ปี สไตล์การเล่นของเขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับราชิดี เยกินีตำนานผู้ทำประตูมากสุดตลอดกาลของไนจีเรีย เขามีการยิงที่เฉียบคมเมื่ออยู่หน้าปากประตู มีร่างกายแข็งแกร่ง พละกำลังเหลือล้น ตัวใหญ่บึกบึนแต่มีความเร็ว ทั้งยังมีเทคนิคการเลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีพอตัว สุดท้ายเส้นทางอาชีพของเขา ไตโวเริ่มต้นด้วยความฝันที่ยิ่งใหญ่ เคยเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูล แม้จะไม่สามารถสานฝันที่ต้องการได้ทั้งหมด และต้องย้ายไปหลาย ๆ สโมสร จนสุดท้ายถูกปล่อยตัวแบบถาวร วันนี้เขาทำมันอย่างเต็มที่ และคว้าโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้ง ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีโอกาสได้ไปอยู่กับทีมใหญ่อีกก็เป็นได้ในอนาคต และนี่คือเรื่องราวของไตโว อโวนิยี่ ตอนเด็กเคยเกือบจะเลือกเป็นหมอ อดีตเด็กปั้นลิเวอร์พูลที่ไม่เคยลงสนามเลยสักนัด